ท่า Fire Baton นะคะ นั่งตัวตรงยืดตัวขึ้นค่ะ นั่งบนซิทบนของตัวเองจากนั้นนะคะ ยกแขนขึ้นมาอยู่ระดับอก แล้วยกแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หลังตรงค่ะ หายใจเข้าเอนตัวไปข้างหน้าหลังตรง แล้วค่อยๆหายใจออกโค้งตัวขึ้นมานิดนึง แล้วหายใจเข้ายืดอกขึ้น เหยียดแขนไปข้างหน้า หายใจออกดึงตัวขึ้นมาค่ะ จากนั้นเอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อย แล้วโค้งตัวลงไปแขนวางมาข้างหน้าขาค่ะ วาดแขนมาหน้าขา และค่อยยืดตัวออกไปนะคะ เหยียดแขนข้ามศีรษะไป แล้วหายใจเข้าดึงแขนกลับมาใหม่ แล้วยกศีรษะขึ้นโค้งตัวไว้โค้งตัวขึ้นค่ะ แล้วยืดตัวขึ้นช้าๆ หลังตรง แล้วค่อยๆวางแขนลงค่ะ ดีมาก ยืดตัวขึ้นนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วข้ามยกแขนข้ามศีรษะขึ้นไปหลังตรง จากนั้นเอนตัวไปข้างหน้า ยืดไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เหมือนมีคนดึงอกไปข้างหน้านะคะ แล้วโค้งตัวลง จากนั้นโค้งตัวขึ้นเล็กน้อย ให้หลังยืด แล้วยืดอกขึ้นไป เหมือนมีคนดึงอกไปข้างหน้าเหมือนเดิม นั่งขึ้นมาค่ะ หลังตรง เอนตัวไปข้างหลัง จนกระทั่งเริ่มรู้สึกไม่ได้แล้ว ค่อยๆโค้งตัวลงไป แขนวาดมาข้างหน้า ขาแล้วค่อยๆยืดตัวลงไปค่ะ ดึงแขนข้ามศีรษะไปข้างหลัง เหยียดไป แล้วดึงแขนกลับมาข้างหน้าใหม่ ยกศีรษะขึ้น โค้งตัวขึ้นมาช้าๆ แล้วค่อยๆโค้งไปข้างหน้า ดึงหน้าท้องไปข้างหลังไว้ แล้วค่อยๆยืดตัวขึ้นค่ะ หลังตรง แล้วค่อยๆวางแขนลง โอเคค่ะ